สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ KTV หวยฟรี CHANNEL ยินดีต้อนรับครับคำนวณเลขลาวฮานอยสลากกินแบ่งรัฐบาลครับบทสรุปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โอเคครับมาแล้วมาแล้ววันที่2มีนาคมทำไม่ทันครับครบ2ตัวล่างกับ3ตัวบน ทำได้แต่เด่นล่างเด่นบนนะครับแล้วก็เข้ามาทั้ง2สูตรเลยนะครับ น่าเสียงปรบมือนะครับกดติดตาม Subscribe และแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ชมนะครับผมก็ถ้าเกิดทำสูตรเข้านะครับมันก็ขอแรงเชียร์แรงใจกำลังใจซึ่งกันและกันครับกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์แค่นั้นครับ สำหรับคลิปนี้ครับเรามาดู2ตัวล่างมาทันครับสูตรสถิติ5งวดติด3มีนาคมสูตรหวยฮานอยนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนไปดู6งวดนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมตัวนี้ครับ72 72 72นะครับ ก็หวังว่า คงจะไม่ทำให้เวลาท่าน เปล่าประโยชน์นะครับได้มาเยี่ยมชม DTV Channel ก็ทำสูตรให้มันถูกต้องนะครับวิเคราะห์ได้แม่นยำหน่อยโอเคนะครับ ก็ท่านี้ก็โอเคนะครับผมก็มีความสุขครับพร้อมกับถ้าท่านกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ผมก็ยิ่งดีกว่านี้แล้วครับ เดี๋ยวนะครับ1431ผมขออนุญาตเติมนิดนึงครับกำลังเติมตัวเลข1431ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผมเติมเรียบร้อยครับใช้เวลาแป๊บเดียว เราจะย้อนไป6งวดนะครับวันที่25กุมภาพันธ์งวดแรกใช้สูตรวันที่24กุมภาพันธ์เป็นตัวคำนวณผลการออกนะครับตัวคำนวณ แล้วก็มาคำนวณงวดสุดท้ายคืองวดที่3มีนาคมเป็นงวดที่7งวดแรกผมจะบอกเลยนะครับว่ามันผิดพลาดเพราะมัน5งวดติดเราย้อนไปดู6งวดงวดที่ผิดพลาดคืออะไร เราใช้หลักร้อยครับ2คูณ7นะครับเป็น14บวกหลัก10 3 2เป็น6บวกหลัก10ล่าง0 1เป็น0บวกหลักหน่วยล่าง6 1เป็น6ผลรวมคือตรงนี้เป็น26นะครับบวก1คงที่27ใช้เลข7ถัดไป4เป็นเลข1ถัดไป3เป็นเลข4ถัดไป1เป็นเลข5 7 1 4 5แล้วออกอะไรครับออก50 2ตัวล่างนะครับมีแค่เลข5เข้าตัวเดียวถือว่าผิดพลาด เราจะต้องเอา2ตัวครบ2ตัวล่างงวดต่อมาครับวันที่26กุมภาพันธ์ เราจะได้เป็นเลขหลักร้อยครับ17เป็น17 6 2 12 5 1เป็น5 0 1เป็น0 7บวก12เป็น19 19บวก5เป็น24ครับบวก1ที่25ได้เลข5ถัดไป4เป็น9ถัดไป3เป็น2ถัดไป1เป็น3 5 9 2 3ผลการออกอะไรครับ ออก26กุมภาพันธ์52มี5มี2ครบ2ตัวล่างเฟ้นหา2ตัวล่างเข้างวดแรกครับวัน26กุมภาพันธ์มาดูครับสูตรนี้จะเป็นยังไงน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนต่อไป งวดต่อมาครับวันที่27กุมภาพันธ์ครับเราจะได้9 55 9 9 7 63ครับ4 2 8 5 1เป็น5 2 1เป็น2 63บวกกับ8เป็น71บวก5เป็น76บวก2เป็น78บวก1เป็น79ได้เลข9ถัดไป4เป็นเลข3ถัดไป3เป็นเลข6ถัดไป1เป็นเลข7 9 3 6 7แล้วก็27กุมภาพันธ์ออก36มี3มี6ครบ2ตัวล่างถูกต้องครับ มาชมต่อครับ28กุมภาพันธ์77 49 12เป็น1 3 1เป็น3 6 1เป็น6 42บวก2เป็น19บวก2เป็น51ครับบวก3เป็น54บวก6เป็น5 60 ถัดไป1เป็นเลข61ได้เลข1เป็นเลข5เป็นเลข8เป็นเลข9 1589ครับ28กุมภาพันธ์ออก89มี8มี9ครบ2ตัวล่างถูกต้องเป็น3งวดติดนะครับ ครบ2ตัวล่างครับกำลังหาสูตรหาตัวเลขครบ2ตัวล่างเรากำลังคำนวณสูตรตัวนี้อยู่นะครับวันที่1มีนาคมแล้วครับ4 3งวดผ่านไปถูกต้องครับ ดู2 7 14 1 2เป็น1 1 2เป็น2เลยครับ8 1เป็น8 9 1เป็น9 14บวก2เป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก9เป็น33บวก1ที่34เลข4ถัดไป4เป็น8บวก3เป็นเลข1บวก1เป็นเลข2 4 8 1 2 1มีนาคมออก4 2มี4มี2ครบเป็นงวดที่4มาดูงวดที่5ครับสถิติ3 7 21 1 2เป็น2 4 1เป็น4 2 1เป็น2 21บวก2 23บวก4 27บวก2เป็น29ถัดไป1 30เลข0เลข4เลข7เลข8เอาละครับ2มีนาคมวันนี้นะครับที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างครับ เราได้เลข0478แล้วก็ผลการออกอะไรครับ2ตัวล่าง2มีนาคม87มี8มี7ครบ2ตัวล่างถูกต้องครับ เป็นว่าสิ้นสุดกระบวนความสถิติถูก5งวดติดตรวจสอบเรียบร้อยครบ2ตัวล่างหวยฮานอย3มีนาคมคำนวณได้เลขอะไรครับ7 5 35 0 2เป็น0 8 1เป็น8 7 1เป็น7 35บวก0บวก8เป็น43บวก7เป็น50บวก1ที่ได้เลข1ถัดไป4เป็นเลข5ถัดไป3เป็นเลข8แล้วก็ถัดไป1เป็นเลข9เอาละครับ1589ผลเรียบร้อยแล้วครับ2ตัวล่าง5งวดติด1589เดี๋ยวไปดูกับสูตรเด่นล่างนะครับว่าจะเป็นได้เป็นเลขอะไรตัวหลักๆตัวเน้นๆของเรา ก็ฝากไว้เท่านี้ครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณาของท่านนะครับผมเพียงคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยท่านในการตัดสินใจ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันกดติดตาม Subscribe และแชร์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ